Be fine. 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 Be fine.
อย่าเสียงดังมากป้าตกใจ
กาแฟไหม
ฮะ
หุ่นดีมากเลยอ่ะ
สบายดี ดีไหม
จริง
ซีดเลยไหม
ไม่ซีดผมว่าหุ่นคุณโอเคเลยนะหุ่นแบบนี้
เหรอ
ถ้าเทียบถ้าเอาเมื่อก่อนโควิดเอามายืนคู่กันนี่คนละเรื่องเลยนะ
พุง
เยี่ยมจริง
ลงเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน พุงลง อิน
โอ้โหกรีนวิ่งมากเลยอะ
วอร์มมากเกิน
ปืนลั่นเลยอ่ะ โอ้ย
อิน โอเค
เจ็บ
วางสี่ฤดู นี่เหรอ ฝั่งนู้นเลยเหรอ โอ้สวยเลย แล้วเราเข้าตรงไหน สวย หยุด วิ่งนะทีมวิ่งนะ ทีมวิ่งเหมือนกันนะ ฮะ วิ่งนะ
ของเราให้ซ้าย
โอ้ยตายแล้ว
ครึ่งหลุม
แรง
โอ้โห
เยี่ยม
เฮ้ย
โอ้โหถ้าไม่ลงนี่เลยผม
อ๋อตั้งใจไว้ใช่ไหม ตั้งใจไว้เป็นแบบนี้
ก็
บอกมานี่เห็นเลยว่าแรง
ไกลอ่ะ พูดครับ
ต้องบอกว่าตั้งใจ
มันแรงแล้ว
สวย
เนี่ยไม่ลงเลยไป
โอ้โหไม่ลงเลยไม่เลี้ยวเลย
เก็บ
เก็บ
ไม่เลี้ยวเลย
ยืนชมเบอร์ดี้กันก่อนนะฮะ
ครับผม
ตบมือด้วยนะ
แนวเซเว่นนะ
อิน เฮ้ย
นึกว่าอินไปแล้ว อ้าวดีมาดิ
ผมก็นึกว่าลงนะ
ผมก็นึกว่าลง
สนามไม่โดนเนี่ย
หยุดมานานแล้ว
แรงแล้วนาย
โอ้โหไม่เลี้ยวเลยแรงนะ
แรง
ไม่หาได้หรือเปล่าเนี่ย
เอานะ อ่ะ
วางตัววางตัว เดี๋ยวตีให้ดูว่าตีอ้อมตีไง
สวย แล้วนี่ลูกเรา
163
6 6 number 6 ไม่มี ไม่เลย
เยอะนะลูกโดนเยอะ
เบอร์ดี้เราให้2 point ไง
มาพัดก่อน
เพราะฉะนั้นถ้าเฮียอยากได้2 point เฮียก็ต้องเบอร์ดี้
อ๋อโอเค
ทำเป็นเพราะเบอร์ดี้
ไม่เป็นไรให้เขาไปเถอะ ห้าเหรอจ๊ะ
จ้า
ตีสวยๆนะช็อตนี้ ถ่ายรูป ไปไหน
ครับ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้เอาสวยๆ สวยๆ
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนไม่คนอื่นบอกคนอื่นด้วย
อาบน้ำ อาบน้ำอีกคนหนึ่ง
drop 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 ไป drop ไป drop
ไม่ต้องใส่ชุดประดาน้ำตามเขาเว้ย
ดี
คนอื่นก็เปลี่ยนหัวไม้มาจะ5 หัวแล้วไอ้นี่ยังใช้หัวที่ผมขายอยู่เลย
ทำไม
ตั้งแต่เริ่มหัดตีกอล์ฟอ่ะ
มันตีดีนะเนี่ยหัวนี้
ชอบ
ผมมีหัวดีๆกว่านี้ตั้งหลายหัวเลย
ซ้ายพ้นได้
สุดท้ายก็ต้องกลับมาตีหัวนี้
ผมไม่เปลี่ยนไปไม่เจอหัวไม้ดีก็ดีเลยทุกวัน
โออาร์มให้หัว หัวอาร์มไม่ตีให้ผม ผมชอบอย่างเดียวผมตี แต่อันนี้ตีขึ้นมาดี
สวย
ซ้ายเหมือนเดิมโอเคเลี้ยวมาแล้ว
ได้อยู่
อยู่ กู้หน้าหมู่บ้านหน่อย
ตัดครับ ทะลุเหรอ ออน
บอกแล้วกู้หน้าหมู่บ้านให้หน่อย
เผื่อซ้ายสักครึ่งธงนะคะ
ครับผม
ไหลลง
อ๋อ
ไหลลง
ดีเลยลงฝั่งนู้น มีขวางวะ มีน้ำขวาง
ไม่มีค่ะ มีแต่ซ้ายฝา
เหรอ
ค่ะ
เอา ไอ้นั่นก่อนกระเทยก่อน
เล็งธงได้เลยค่ะนะธงเหลืองอะ
จ้ะ
มามามา
สวยงาม